อีกฝั่งตรงข้ามด้านนี้ ก็จะเป็น อำเภอฝาง มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่า นะฮะ เป็น ควัน เห็นไหมฮะเป็นควันมองไกลๆก็จะเป็นนัวๆเสียง ภาพจะนัวๆ เป็นหมอกควันเมื่อกี้ถามว่าน้องที่นี่เขาไม่ได้เผาป่านะฮะแต่ว่า น่าจะมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ที่นี่ช่วงฤดูฝนจะสวยมากที่เราเห็นเป็นสีน้ำตาลเนี่ยก็จะกลับเป็นสีเขียว เนาะสีเขียวนี่เราก็ขับรถขึ้นมา ข้างบนกัน หาวาดรูปหามุมวาดรูปที่นี่เป็นชนเผ่านะเป็นหมู่บ้านชนเผ่า ชนเผ่าลาหู
ก็มีน้ำที่อ่างเก็บน้ำนี่ก็ ใช้ทำนาข้างล่าง
ทางเข้าเหนือเข้าทางไหน
ที่นี่ทำการเกษตรทำนาแล้วก็ปลูก
เป็นรถมอเตอร์ไซค์เข้าได้ตลอด
ช่วงนี้ปลูกสตรอเบอรี่
แต่ว่าเรารถยนต์มาเพิ่งเส้น เทศบาลตำบลสันทรายห้วยงูใน
อ๋อ มันมีร้านอาหารมีอะไรไหมที่ข้างใน
ไม่มีครับคือแบบสวน
ไม่มีอะไรคิดว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่มีหรอก
ครับ ใน ที่อ่างเก็บน้ำเป็นคล้ายๆเป็นสวน ข้างสวน
เป็นที่ของกรมอุทยานใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นของ
สวยนะ
ที่ทำ
เขาบอกว่าช่วง
ตอน ไม้เนี่ย
หน้าหนาวอ่ะ
2-3 ไร่หมด
หน้าหนาวหรือฤดูฝน
อันนี้ไม่
ที่ดอยสูง
ครับผม
ที่เราเห็นเป็นสีน้ำตาลก็จะเป็น
ดอยสูงๆนี่ไม่ใช่ครับคือเป็นป่าเลยครับ
นะ
ครับป่า
ป่าอนุรักษ์
ป่าอนุรักษ์
ไปหาพวกป่าแล้วก็ไปดอยเนี่ยเนาะ
โอ้เลย ไปทะลุได้ทุกดอยแล้วครับแต่ป่าช้านี่บ้านผมนี่อยู่ดอยนู่นครับไปดอยนู่นน่ะ
เหรอ
ครับเวลาคนเสียชีวิตตายอย่างนี้เนาะ
ลำบากเลย
เอาไปเผานู่นน่ะ
เหรอ
หารแบดไปเผานู่นเลยดอยนู่นเลย
โอ้โห
ไกลนะ ข้ามห้วยขึ้นดอย
แล้ว ลาหูเวลาเขาตายเนี่ยเขาทำไงนะเขาไปเผาอ่ะ
เผา
ไม่ฝังเนาะ
ครับ
เขาไม่ได้ฝังเนาะ
ไม่ถ้าญาติพี่น้องไม่เยอะก็ฝังครับผม
อ๋อแล้วฝังก็จะมีเฉพาะที่
ที่ฝังก็อยู่ไหล
อ๋อ
ไหลน้ำนู่นเลยไกลอยู่ครับผม เลยแม่น้ำไป ถ้าคนญาติพี่น้องเยอะก็จะเผาอยู่ที่ต้นไม้สูงๆ2-3ต้นนู่น เผาเป็นวันเลย
ก็ก่อนจะเดินทา
เผาใช้ไม้ครับผม
งไปถึงก็ไกลแบกหามกันไปนะ
ไกลครับแบกขึ้นดอยครับพี่
เหรอ
แบกขึ้นดอยเลย เวลาหน้าฝนจะระบาดหน้าฝนนะเวลาแบกขึ้น กลับมามันลื่น
แล้วเขาไอ้เวลาไอ้คนตายที่เขาเอาไว้หลายคืนเลย
ไม่คือแบบ ถ้าญาติเยอะก็2 วันนั่นแหละ
เนาะเมื่อไหวเนาะ
ตายวันนี้วันพรุ่งนี้ก็เสียเลย
เพราะว่ามัน ไกลเนาะ
ใช่เพราะว่ามันไว้หลายคืนไม่ได้เพราะว่ามันอืดเนาะ
ราหูนี่เขานับถือผีใช่ไหม
ใช่คล้ายๆว่าผีก็ไม่ใช่นะคล้ายๆแบบประเพณีมันมีประเพณีของตัวเองนะ
หรือพุทธ อ๋อมันจะไม่ใช่พุทธ
พุทธก็ไม่ใช่นะแต่
คริสต์ก็ไม่เอา
คริสต์ก็ไม่เอามันมีของประเพณีของตัวเองครับผม
อ๋อของเขา
คล้ายกับอาข่า
แล้วไอ้วัดนั้นไม่ใช่ของลาหูอะ
ไม่เป็นของลาหูนะแต่เพราะบ้านผมไม่เข้าครับผม
อ๋อมันก็มีเป็นบางกลุ่ม
ใช่แต่บ้านน่าจะมา
บ้าน
น่าจะเป็นมุมเนี่ยที่เจ้าของโฮมสเตย์เขาบอกจะพาเราขึ้นมาดู
ใช่ใช่
ใช่ใช่อ๋อที่ว่าสมผสมใช่ไหม
สสนั่นแหละ
สสมันย่อมาจากอะไรสรุปแล้ว ลืมถาม เดี๋ยวกลับไปต้องไปถามอ่ะ
ช่วงปี2 ปีนี่มีโฮมสเตย์ของผสมตอนนี้
อ๋อจะให้รื้อ
ป่าไม้ <laughs> รื้อหมดแล้วปีนี้ทุกปีนี่เขา
ตรงนี้ส่วนใหญ่เขาทำอะไรบ้างกางเต็นท์กัน
ส่วนใหญ่กางเต็นท์ครับอันนี้หน้าหนาวพวกช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเพราะบ้านผมจะเป็นลานตากข้าวเลย
อ๋อ
ลานตากข้าว
ครับครับ
ตากข้าวนอนนี่เลยครับประมาณอาทิตย์หนึ่งเราไปเก็บที่อยู่ช่วงแรกๆนี่เป็นสนามนี่ครับสนามกีฬาครับสนามกีฬาไม่มีก็เลยขอที่กรมป่าไม้แล้วทำข้างล่างนี่
เออที่เมื่อกี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ล้อม
ตอนแรกมีที่นี่ <laughs> มันไม่กว้างแล้วมาเป็นที่ถนนด้วยเขา
ทำไมตรงนี้ก็ต้องกั้นรั้วน่ะ
กั้นรั้วเพราะไม่ให้ควายกิน
อ๋อลงไป
ข้าวโพดครับผมเพราะว่าหน้าฝนนี่เขาจะปลูกข้าวโพดแล้วครับ
อืม
เดือนพฤษภาไปนี่เขาจะปลูกแล้วครับพฤษภา
ส่วนใหญ่มันทำอะไรอ่ะที่นี่อ่ะที่นี่ส่วนใหญ่ปลูกข้าวโพดเออ
ข้าวโพด
ปลูกข้าวโพดที่นี่ไม่มีน้ำท่วมอะเนาะสบาย
ไม่ท่วม
<laughs> เออ
น้ำไม่มี
เลี้ยงควายผู้เฒ่ามาเลี้ยงควาย
ใช่ใช่แล้วไปว่าวัว
แล้วก็ที่นี่ชุมชนนี้มี100 กว่าหลังคาเรือนที่เมื่อกี้บอกว่าต่อน้ำมาจากไหน
ใช่ใช่น้ำหัวน้ำอยู่นู่นครับน้ำประปารับลำห้วยมาแล้วน่าจะรับมา
เราพาเดินเลาะเนื้อได้ไหมแล้วเดี๋ยวขึ้นตรงนู้น
ได้ได้ได้
ไป
เทศกาลปีใหม่น่าจะเป็นกุมภาครับชมพาเรา
อ๋อ ครับครับอ๋อเป็นช่วงเทศกาล
ใช่
อืม
ตรงกับตรุษจีนทุกปีเลย
อันนี้เป็นที่เก็บน้ำของชุมชน
ใช่ตัวนี้มันไม่ได้แล้วมันเสีย
มันไม่มี
ก็เลยตอนนี้เก็บอ่างเก็บน้ำอยู่ข้างบนนี่หลังคาสีเขียว
น้องชื่ออะไรนะชื่อบอยใช่ไหม
ครับผม
น้องบอยจะพาเที่ยวน้องบอยพาเที่ยวเนี่ยมุมสวยๆถ้าใครมาวาดรูปนะผมว่ามุมเนี้ยเท่เลย
โอ้ดินสไลด์เลยเนี่ย
นี่เลี้ยงหมูธรรมชาติ หมูธรรมชาติ โอ้โห ตรงนี้บนมุมสวยมากครับเนี่ย เห็นไหม <laughs> เอามาวาดรูปนะ มาสเก็ตรูป โย่ ที่นี่เป็นหมู่บ้านลาหู่นะครับ บ้านลาหู่ นี่มุมนี้ก็สวยๆ
มาแล้วครับพี่ ลงไปเที่ยวข้างล่างเลย เดี๋ยวอ้อมกลับฝั่งนี้ได้อยู่
ที่ใต้ถุนบ้าน
ไม้ไผ่กับไม้ ใช้สองอย่าง ส่วนใหญ่บ้านปูไม่ค่อยมี
ไฟฟ้า อ๋อ เข้ามาแล้ว สบาย นะครับ แต่ก็มีไฟฟ้าใช้ มีไฟฟ้า มีน้ำประปานี่ไม่ต้องเลย เพราะว่าใช้น้ำประปาภูเขา ต่อน้ำมาจากเขาด้านนู้นนะ แล้วกลางวันเนี่ย ส่วนใหญ่ชาวบ้านก็ออกไปทำการเกษตรใช่ไหม
ใช่ ใช่ ส่วนใหญ่ครับ แต่ช่วงนี้ก็น่าจะไปขาย ถ้าเป็นเดือนหน้าก็เข้าสวน
แล้วบอยเองอะปลูกไหมสตรอเบอรี่อะ
ปลูกอยู่ครับ ปีนี้ปลูก 5,000
โอ้ 5,000 ต้นนี่กี่ไร่เนี่ย
ไม่ถึงไร่ครับประมาณ
เหรอ
2 งานนี่ครับ ประมาณสอง
ครับ
งาน บางคนนี่เขาทำแผงขัดอย่างเงี้ย
เผื่อสวยๆ จะได้ซื้อ
นี่รอมี
เออ
ตาปูจ่อหัวเฮือจิตาปู บางคนนี่เขาทำสะพาย
ย่าม
กระเป๋า
อ๋อ อ๋อ สายมัน
สายมัน เข้า
ไปดู ขึ้นไปดูถ่ายได้ไหม
ได้ ได้พี่
พาไปหน่อย
หนูมาที่ตาที่เฮือจี ไอ้นั่นนะจ้าเตี้ยละ
เอาเรามาดูแม่เฒ่าเขาสานสายสะพาย
นั่นนะจ้าวะ
โอ้
อันนี้เขาทำเนี่ยสะพาย สายสะพาย
วันหนึ่งได้
อันนี้ทำวันหนึ่ง คนมาปืนติดเลย
มาปืนติดติดมาให้มาตี
วันละหนึ่งเส้นนะ
วันละหนึ่งเส้น
ครับผม
แล้วก็มีคนมารับไปซื้อขายในเมือง
ไม่ คือแบบนี้ทำเองใส่เองเลยพี่
อ๋อ ใช้เองเลยครับ
ใช้เอง
เก่งเนาะ
เก่ง เก่ง บอกส่วนใหญ่เขาไม่มีคนไม่ขายครับพี่ เขาทำเองมากกว่า
ทำเอง
นี่ว่าเขาไปเลย
<laughs>
อันนี้เป็นไม้ปูนอกบ้าน
<laughs>
ไอ้ชอบกาแฟ
ไอ้ชอบมาโม
อายุเท่าไหร่แล้วไม่รู้ แม่เฒ่า เก่งเนาะ
อาสา
<laughs>
70 แล้วครับ
โอ้ แข็งแรง แข็งแรง
แข็งแรงอยู่
เออ แข็งแรง แข็งแรง
แข็งแรง
ก็อยู่คนเดียวหรือมีพี่มีน้องออกไป
เขาไปทำงาน
ทำงานข้างนอก
ไปขายสตรอเบอรี่ ลูกหลานแกก็เยอะอยู่ครับผม
โอ้ ไปละแม่เฒ่า ครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่เหรอ
70 อะ
โอ้ เท่ากันนี่
โอ้
อันนี้เป็นยุ้ยข้าวครับผม เป็นหลองข้าว
หลองข้าว
ครับผม
มาเก็บไว้เก็บกินทั้งปี
เก็บกินทั้งปีครับ ไม่ขาย ทำกิน
แล้วแม่เฒ่านี่ทำอะไรวันนี้
อันนี้เขาเย็บกระสอบเป็นกระเป๋าสะพาย ใส่ของเนี่ย
ใช้เอง ใช้เอง
ใช้เองครับผม ครับ เออ แบบนี้ครับ กระเป๋ากระสอบ
ดี
ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บัน
ก็คือบันไดที่เราเหยียบขึ้นไปเนี่ย ใช่ ใช่ แล้วเขามาทำ
เขาไม่ทำคู่นะ เขาทำคี่พี่
เออ เพราะอะไรอ่ะ
เพราะเขาถือพี่
อ๋อ เขาไม่ให้ทำคู่
บ้านเราก็คี่ ไม่มีคู่
ครับ บางอันนี้มันจะมีห้า
ลูกบันไดนี่มัน
บางอันนี้มันจะมีเจ็ด เจ็ด เก้า อย่างเงี้ย
7 9
ใช่
5 5 7 9
ครับ
อะไรอาจารย์สุวิทย์ไม่รู้
ครับ
เขาไม่ทำคู่
ผมอยู่อเมริกามานาน
อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ อยู่ไอ้นั่นบ่อย ชื่ออะไรนะ
อเมริกาโน่
ที่เผาพี่ แล้วเขามาย้อมสี แล้วเขามาทำเองแต่เขาทำแบบนี้พี่
เออ
พี่ครับ เขาทำแบบนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
อันเท่าไหร่น่ะ
อันเท่าไหร่
มา มา ขอลอง
อันละ 20 บาท
จะใส่ยังไงมือขนาดนี้
เขาใส่ได้ ใส่อย่างนี้ เดี๋ยวลองให้ดูหน่อย
สวยๆ นะครับ วันหนึ่งทำได้กี่อัน วันหนึ่งได้หลายอันใช่ไหม
วันหนึ่งนี่ได้หลายอยู่พี่ ประมาณ 10 กว่าเส้น
อ๋อ เป็นอย่างนี้ เขาไปย้อมสีใช่ไหม
เขาย้อมสี
เขาไปย้อมสี
เป็นอย่างนี้พี่ เขามาย้อมสี เป็นหญ้าคล้ายๆ กับหญ้าข้างทางนั่นแหละพี่
อ๋อ ครับ วันหนึ่งได้กี่อัน
วันหนึ่งได้ 10 กว่าอัน
10 กว่าอัน โอ้โห แล้วทำได้ทุกคนไหม คนอื่นทำได้ไหม
ทำได้เหมือนกันหมด
อ๋อ แสดงว่าเรียนกันมา เด็กๆ ทำได้ไหม ยังทำไม่ได้เนอะ
ใส่ได้ได้เลย
เขาต้องเอาไปชุบ เอาไปให้มันชุ่มๆ น้ำ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้เหนียวนะครับ มาลองใส่ดู แต่มือใหญ่ๆ ใส่ลำบาก
ใส่ 3 นิ้วก็ได้
โอ้ 3 นิ้ว
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว น้ำมันหมูมาทาหน่อย
แล้วตอนเอาออกล่ะ
เดี๋ยวต้องมาหาเขาอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นงานแฮนด์เมดไง เป็นงานแฮนด์เมดที่งาน
ช่วงเทศกาล
อะไรนะครับ
เนี่ยใหญ่ขนาดนั้นน่ะ กว่าจะได้ขนาดนี้มาเนี่ย
เขาบอกวันหนึ่งเป็น 10 นะ เขาทำอ่ะ โอ้ นี่มาเยอะเลยนะครับ โอ้ โอ้โห เพียบ สวยงาม สวยงาม
อาจารย์นั่นเยอะ เดี๋ยวผมให้อาจารย์ห้า
โอ้ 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 มาเยอะแยะ
ยืดก่อน ยืดก่อน พี่ชอบสี
อันนี้ก็เป็นผลผลิตของพี่น้องลาหู่นะครับ ที่เขาทำอยู่
ทำไงก่อน
โอ้ คุณค่าเตี้ยเตี้ย
ไปเป็นของฝากนะ ของฝากได้
เดี๋ยวผมยืดให้นะ อันนี้เนาะ
อันนี้อยากได้แบบเนี้ย
แช่น้ำก่อน แช่น้ำ
สวย มัน
อันนี้เมาอ่ะ
ไม่ครับ มันคนแก่มันใส่ไม่
ไม่ไหว
สีสวย มันเล็ก
สี่อัน
พอเหรอ ห้านี่ เราซื้อมาเจ็ดนะ
เจ็ดเหรอ ครับ เจ็ดซื้อเองนี่อีกสองอัน ไม่ลงทุนเลย โอ้โห จะเอาของฟรีหมด
ยกของผมต้องไปทั้งถุงเลยครับ
โอ้โห
ทั้งถุงเลยฮะ
แบ่งคนอื่นเขาบ้าง
ครับ
มันขยายได้เลย เวลาได้แล้ว ได้แล้ว
สวยงาม ผลิตภัณฑ์แฮนด์เมด เขาทำวันละ 10 เส้นนะ สาน ทำขวดน้ำ ใส่น้ำเอาไว้ใช้เหรอครับ เอาน้ำนี่กินได้อยู่แล้วเนาะ โอ้
ในป่าในห้วยพุ่นครับ
โอ้
เอาไว้กินตึงหมู่บ้าน
ดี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  ไม่ต้องมีค่าน้ำประปาใดๆ นะครับ เป็นประปาชุมชน
ผลมาหื้อไปเลย เลือกเลย เลือกเลย กะชิจุเปจิตเป อาปิว หาเจไป หาไป อาบะเปียลไป มา
ตามองไม่เห็น
โยโย่ อาบะเปียลมา งาชิบะลงาชิบะมา เอ อาบะคุกิโช กับเส้นนี้พี่
เส้นนี้เหรอ
เส้นบนนี้ก็ได้
อ๋อ
อันนี้มันแฉะ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ไผ่เยอะกว่า
เอามาจากป่าเนอะ
ใช่ อีกอย่างเขาถือพี่ เขาทำบ้านปูนไม่ได้พี่
อะไรนะ บ้านอะไรนะ
บ้านปูน
บ้านปูน โอ้
พอดีเวลาคนเสียชีวิตตายไม่ดีงี้ แขวนคอตายอย่างเงี้ย กินยาฆ่าหญ้าตายอย่างเงี้ย เขาต้องได้รื้อบ้านหมดเลยนะพี่
โอ้ ขนาดนั้นเหรอ
ใช่ ก็เลยเขาไม่อยากจะทำบ้าน
แล้วที่เป็นที่ทำอย่างนั้นก็แล้วแต่
อันนี้เป็นร้านค้าพี่
อ๋อ
ส่วนใหญ่เขาไม่ทำ มันถือพี่ อีกอย่างก็ไม่ค่อยมีเงินเยอะ
ใช้ไม้ถูกกว่า
ใช่ ขนาดแค่ไม้อย่างนี้ก็ประมาณอยู่ 5-6 หมื่นอยู่นะพี่
หมูป่า อันนี้ไม่นึกว่าใบชา ไม่ใช่นะครับ เขาให้เป็นสับเป็นอาหารหมู นั่นกระเทียม อ๋อ โอ้ ส่วนใหญ่ทำ โอ้โห เข้าไปได้ไหมครับ
ได้เลยพี่
อ๋อ เข้าไปข้างใน โอ้ อากาศเย็นดีเนาะ ไม่ร้อน อากาศเย็นดีครับ ไม่ร้อน อ๋อ นั่นโรงครัว
อันนี้โรงครัว ที่นอนด้วยครับพี่
ที่นอน โอ้ ที่นอนก็นอนที่นี่เลย
ครับผม
สวยงามนะครับ นี่ทำกับข้าว ทำอาหาร
ข้าว
แล้วบ้านนี้อยู่กี่คน
ประมาณ 10 กว่าคนครับพี่
10 คนน่ะ ที่ยืนๆ เนี่ยตรงนี้นะ
ใช่ แต่เราแยกนอน แต่ติกินข้าวที่นี่นี่คือพ่อตาแม่ยาย แล้วก็น้องเมียประมาณห้าคนที่เขานอนที่นี่
นอนที่นี่
ครับ ข้างบนสองนี่ ข้างในอีก แต่ผมนี่แยกนอนอยู่ข้างล่าง อ๋อ แต่มากินข้าวที่เดียวกัน
เขาเรียกว่าบ้านใหญ่
บ้านใหญ่
แล้วกินข้าวต้องกินพร้อมกันไหม
พร้อมกัน แต่คนดอยนี่เขาแบบกินใครกินมาครับพี่ คนไหนหิวก่อนก็ทำกินก่อนเลย
อ๋อ อ๋อ นึกว่าต้องรอกินพร้อมหน้าไม่ใช่เนาะ
ไม่เลย
เออ ดี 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 แล้วหน้าหนาวอ่ะ ผ้าห่มอะไรเพียงพอไหมครับ
เพียงพออยู่ครับพี่
นี่ที่ทำกับข้าว โอ้ แล้วหลังเนี้ยอยู่กันเป็น 10 เป็น 10 เมื่อกี้น้องเขาเล่าให้ฟัง เป็น 10
สตรอเบอรี่แบบพี่ สตรอเบอรี่
นี่
อันนี้กินได้เลยนะพี่
มีตู้เย็น มีทีวี
สตรอเบอรี่ อันนี้ชิมได้เลย อันนี้ก็จะขายว่ะ สามถุง 50
นอน
ถุงละ 20 ไม่เขา
เป็นที่นอน นอนกันหลายๆ จุดเนาะ โอ้ ดี ดี ดี
หวานเจี๊ยบเลย
ขอได้ไหม
อันนี้เป็นพี่น้อง
ครับ โอ้ก็บ้านชิดกัน
เอาเลยน้ำครับพี่น้ำเย็นน้ำเย็น
ตรงนู้นก็เป็นวิว โอ้ อากาศดีครับแบบนี้
หวานเจี๊ยบเลย ครับปลอดสารด้วยพี่
ปลอดสาร เขาบอกว่าก่อนเก็บห้ามพ่น ห้ามรดห้ามพ่น <laughs> อันนี้ต้นสาใบเข้ามาต้องทำให้หมู เป็นอาหารหมู
น้ำเย็นครับ ของสดนู่นที่ดอยนู่นกลางดอยนู่น
ที่เมื่อกี้บอกว่าต่อน้ำมาจากไหน
ใช่ใช่น้ำหัวน้ำอยู่นู่นครับน้ำประปารับห้วยมาแล้วน่าจะรับมา
ครับ